สหรัฐจะว่ายังไงดีล่ะคะงานนี้ค่ะล่าสุดพบว่าประชากรโลกมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะได้หันมาหนุนรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะหลังจากเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะคะ24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่ะค่ะล่าสุดเช้าวันนี้นะคะสื่อ RT รายงานค่ะมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลกนะคะหันมาสนับสนุนรัสเซียแล้วล่ะค่ะซึ่งก็เป็นข้อมูลจากทางด้านของนายเซอร์โมเฮิร์สนะคะซึ่งเป็นคนดังในเวลานี้ล่ะค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าสหรัฐเองได้สูญเสียความน่าเชื่อถือในระดับสากลไปมากค่ะจากช่วงปีที่ผ่านมานะคะหลังเหตุการณ์ 24 กุมภาพันธ์ค่ะจนทำให้พบว่านะคะล่าสุดเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลกเนี่ยหันมาสนับสนุนรัสเซียแล้วล่ะค่ะ อย่าว่าแต่ชาวบ้านตาดำๆประชากรโลกทั่วไปเลยนะคะแม้กระทั่งอังกลาแมร์เคิลโอลองนะคะผู้นำฝรั่งเศสผู้นำเยอรมนีคนที่จับปากกาลงนามมาเองกับมือกับรัสเซียเนี่ยนะคะก็ยังออกมายอมรับสารภาพแล้วล่ะค่ะก็เรียกได้ว่าถึงเวลาที่ตาสว่างกันไปทั่วโลกแล้วนะคะด้วยเหตุและปัจจัยต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะทำให้อิทธิพลของสหรัฐบนเวทีระหว่างประเทศนะคะกำลังลดลงอย่างเรื่อยๆค่ะไม่ใช่แต่เฉพาะการเทดอลลาร์เท่านั้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศในแอฟริกาเอเชียกลางเอเชียใต้นะคะหรือแม้แต่อเมริกาใต้หลังบ้านของสหรัฐเองนะคะก็ล้วนแต่หันมาทำความเข้าใจเหตุผลต่างๆของรัสเซียมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งเขาก็กล่าวนะคะว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆเลยละค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะสามารถเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะเขาเองก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับจอร์จ กาลเวนะคะบนช่อง YouTube เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะโดยเขาก็กล่าวนะคะว่าประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยหันมาสนับสนุนรัสเซียแล้วล่ะค่ะซึ่งไม่ใช่สหรัฐเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเรียกได้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนขั้วนะคะการจัดระเบียบโลกใหม่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะวอชิงตันเองนะคะสูญเสียความน่าเชื่อถือไปมากค่ะจากเหตุการณ์รัสเซียยูเครนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อน้ำผุดในทะเลที่เราทราบกันดีนะคะถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะปฏิเสธก็ตามแต่ก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นคนละเรื่องเดียวกันนะคะอิทธิพลของสหรัฐลดลงเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียที่หันไปหวานชื่นกับอิหร่านแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาภายใต้ฝีมือผลงานชิ้นโบแดงของจีนนั่นเองนะคะที่ใช้น้ำเข้าไปราดไฟจนดับเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะจากผลสำรวจนะคะก็ยังพบด้วยล่ะค่ะว่าการที่วอชิงตันเข้าไปอุ้มยูเครนเนี่ยนะคะทำให้ชาวสหรัฐเนี่ยมีความไม่สบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับต้นทุนทางด้านเศรษฐกิจค่ะสหรัฐใช้งบประมาณไปมากถึง 140,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในครั้งนี้นะคะในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งทำให้คนอเมริกัน 15 ล้านคน ต้องออกจากการรักษาฟรีโดยรัฐนะคะจากรัฐบาลชุดนี้ของโจไบเดนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เพดานหนี้นะคะที่ริพับลิกันกับเดโมแครตสามารถผ่านพ้นกันมาได้นะคะก็ไปตัดงบชาวอเมริกันที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะคงงบกระทรวงกลาโหมสำหรับจีนกับรัสเซียเอาไว้เนี่ยแหละค่ะการที่ยูเครนลุกขึ้นมาล้อหมุนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สหรัฐตะวันตกหมดลุ้นไปแล้วนะคะเพราะว่าไม้ซี่ค่ะทราบกันดีไม่สามารถที่จะไปงัดไม้ซุงได้นะคะรถตะขาบต่างๆที่ส่งไปก็กลายไปเป็นของเล่นของรัสเซียไปเป็น10 คันเลยนะคะไบเดนเองเนี่ยค่ะหวังที่จะใช้ยูเครนเป็นฐานเสียงในการเลือกตั้งครั้งใหม่เท่านั้นเองนะคะแต่ในขณะที่ชาวสหรัฐกำลังอดมื้อกินมื้อค่ะก็เป็นการเมืองภายในของสหรัฐล้วนๆเลยนะคะที่ขอยืมมือเธอหน่อยค่ะเคียฟเองก็รู้ตัวดีนะคะก็พยายามที่จะรักษาน้ำใจตะวันตกค่ะใจก็อยากลงแล้วนะคะแต่สหรัฐไม่ยอมค่ะสหรัฐเองก็รู้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าไม่อยากถอยแต่ว่าไบเดนเองก็รู้ดีเรื่องของจีนแล้วก็ริพับลิกันเองก็ต้องการให้มาสนใจจีนมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นทีมเทศกิจค่ะทีมหลังบ้านนะคะก็เตรียมพร้อมกันแล้วล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นจีนซาอุดิอาระเบียนะคะอินเดียค่ะก็ตามคำขอของเซเลนสกี้นะคะที่ช่วยจะเข้ามาซ่อมบ้านในเวลาต่อไปเนี่ยแหละค่ะ